โอเค พอแล้ว ก่อนวิดีโอเราโดน copyright อ่าสวัสดีทุกคน
รัฐกิจอยู่ที่นี่
วันนี้เราจะมาเล่น Miniworld Version หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ Solo Survival พูดง่ายๆก็คืออันนี้เป็นซีซั่นสาม หนึ่งกับสองมันไม่ยาวสักนิด ก็เลยเราจะเงียบๆ โอเค เริ่มวิดีโอ อ่าดังมาก แล้วเราจะเริ่ม world ใหม่ที่ชื่อว่า อ๋อ ดอมไม่เอาดีกว่ากูรหัสเป็นหกเก้าไม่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 เจ็ดเจ็ด A T O M หนึ่งหนึ่ง P A N G แม้แต่ปังไม่ได้เล่นแล้วก็ โอเค เราจอยมาแล้ว สำหรับวันแรกของการเข้ามาใน world นี้ เราก็แค่เก็บของปกติเหมือนไว้ แล้วทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้ว่าทำไมเราขุดเร็วจัง มันก็เป็นเพราะว่าเราทำสิ่งนั้นในการตัดต่อ ไม่ได้เป็นเพราะว่าเราแฮกอยู่
เราเกิดตั้งเราเกิด large อ่า O G O G O G what what
เราอาจจะรู้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างกับอัปเดตนี้ แต่เราไม่เคยลอง survival แล้วมันเกิดกับเตียงเหรอ ไปหาไอ้ที่ลอยลอยเอ้ย perfect อย่าง perfect เลย Oh my god เคลียร์เขาเคลียร์พื้นที่สำหรับนี้เยอะมาก โอเค
เราไม่สามารถ motion track ได้เพราะว่ามันแค่สั้นเกิน
ปรับอ๋อนี่ L อ๋อ B เราเปลี่ยน shortcut ของเราไม่ใช่ไม่ใช่ L คือ B อ่ะ หน้าปก เราต้องการหน้าปก สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือโอ้โอ้
เจอท่านเจอท่านเยอะเยอะเยอะ
เยอะมากเลยอะเยอะ โอเค
เอาเนี่ยออกแล้วเราได้ achievement อีกอันหนึ่งเอามานี่ thank you ไม่ได้ทำตาม achievement แต่ไม่เป็นไร เราสามารถขุดเป็นโดยซึ่งเออแล้วในเวอร์ชันนี้ถ้าเราเดี๋ยวเราเปลี่ยน hotkey ปกติมันจะเป็น C แต่ว่า C มันคือ show status เราเปลี่ยน hotkey แต่ว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเราสามารถ
พูดง่ายๆก็คือตอนแรกเราไม่เข้าใจเราลืมว่าคำมันคืออะไร แต่ว่าเราสามารถซูมได้กดปุ่ม Z สำหรับเรา แต่สำหรับเครื่องทั่วไปมันคือ C สำหรับ
Copper กลับไปบ้าน โอ้ อันนี้อาจจะเป็นบ้านก็ได้นะ โอ้ยกเว้นตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร เราจะทำบ้านในรู
และสิ่งต่อไปที่เราได้ทำก็แค่ตัดไม้ แค่นั้นแหละนิดหน่อยเอง เพราะว่าไม้ค่อนข้าง
เว้ยอันนี้ไม่ใช่ challenge อยู่หนึ่งร้อยวัน แต่ว่าเราแค่พูดเฉยๆว่า วันแรกหรือวันแรกใน Miniworld สำหรับเราอย่างน้อย เราจะเก็บเหมือนสิ่งปกติ ว้าว สิ่งที่เราจะทำก็คือเหมือนเก็บของปกติปกติ ถ้าเข้าใจว่าเราหมายความว่าอะไร ก็คือเก็บไม้เก็บหินพวกนั้นแหละ เรามีไม้ยี่สิบอัน บ้านเรามี waypoint ด้วย
ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมเราชอบปิดเพลงระหว่างตอนเราระหว่างตอนเราระหว่างตอนเราเล่นมันเป็นว่าถ้าเราใช้ถ้าเราเหมือนรู้สึกเหมือนถ้าเรารู้สึกเหมือนอะไรนะแอปเพลงเติมเพลงใน background มันก็จะทับกับเพลงที่เล่นอยู่แล้วถ้าเราตัดแล้วก็ย้ายสมมติว่าตัดตอนวิดีโอมันเอ่อมันยาวตอนที่วิดีโอสามสิบวินาทีมันสามสิบวินาทีตัดสามสิบหกสิบแล้วก็ย้ายสามสิบเป็นหกสิบเท่าไหร่ก็แค่ตัดระหว่างสามสิบหกสิบวินาทีออกแล้วก็ได้สามสิบวินาทีเป็นนาทีก็เพลงก็ได้หายไปเลยก็ข้ามไปสมมติว่าเพลงแล้วเราตัดแล้วแล้วแค่ข้ามเพลงไปแล้วแล้วก็เติมเพลง background ใส่ว่านี่บ้านนี้สำหรับพวกเราแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเวลาเดี๋ยวสร้างบ้านได้โอเค
ตอนนี้มันจะกลางคืนแล้ว แล้วมันดีมากเลยที่เรามี เราต้องการคบไฟกับเตียง เบอร์โทรศัพท์อย่าทำการแจ้งเตือนใกล้ไมโครโฟน ปรับ อีกสองอันนี้ แต่ว่าข้อดีก็คือถ้ามันพังสองอันนี้มันพังเราก็จะมีอันใหม่เตรียมพร้อมไว้เลยแค่นั้นแหละ มันน่าจะใช้ในอนาคต แค่เราเล่น มันมันน่าจะใช้อ้ออิจะกังเกินอิจะกังเกินเอออ๋อได้ขาแข็งแรง <laughs> เย่โอเคเอาเออไม่สำหรับทุกโลกเราทำอย่างนี้ เราวางไม้หนึ่งไว้ที่หนึ่งแล้วก็บ้านเล็กน้อยของพวกเรา เราต้องทำโซคาพอดีเลย มันเตือนเราทำประตู วางเตียงไว้ตรงนี้ อันนี้ ว้าว thank you นั่นไง เย้ปุย stick สี่บอร์ดสี่อย่างเงี้ย Thank you so much โอ้ มี achievement ปรับ เห็นไหม เก็บของที่เอ่อแล้วก็ต้องทำ furnace อยู่ดี โอ้ my god เราเอาทุกอย่างไปเก็บหินกับดินทำ furnace ได้ปั๊บเรา thingy bobber ปั๊บ เออ เรามีฐาน โอ้ my god ต่อไปที่ต้องทำมันตลกดีที่มันหลุดออกมาข้างนอก เราซ่อมไม่ได้เลยโอ้ไม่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 เย้ copy เราไม่ต้องการนี้แต่ครับสำหรับฮ่าฮ่าเราก็ไว้ข้างๆสิ่งที่เราสามารถใช้เซตจุดเกิดได้ โอเค เหมือนนอกบ้านเราว่าจะดีกว่า แต่ทำใกล้นอกบ้าน ทำตรงนี้แหละ ใกล้ไม้นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราทำเหมืองอ๋อนอกกล้อง ก็เลย อ๋อ เราไม่ได้คิดเรื่อง เย้ตกใจ คิดว่าจะด้วยอ่ะ โอ้ my โอ้เราได้เราได้เส้นได้เจ๋ง เออเราเราขอโทษนะไก่ โอ้ my โอ้โห อัจฉริยะ <laughs> สตอรี่มันน่ารักแต่ว่าโอ้เราอยู่ไกลมากเลยจากบ้านลองดูว่าเราจะหานี้เจอไหม <gasps> นั่นไงเจอแล้ว เอ้ย เจอบอแมนด้วยฮะโอ้ เย้เว้ยปั๊บมันดูล่องหนมากเลยจากตรงนี้มันเจอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคาร์บอนไฟเหมือนกัน เย้บอนบอนเนี่ยเห็นไหมมันมี achievement achievement หนึ่งที่เราไม่สามารถทำได้ใน world อื่นได้ปั๊บเราก็ปั๊บวันที่สองแล้วมันกลางคืนแล้วคุณนายเย้ไม่มีทุกคนมีใครเห็นไหมอ่ะเราเรา stick เราเข้าไปใช้เป็น fuel เอามาเราอุตส่าห์ใช้ใช้มันเป็น fuel เลยฮ่า achievement ต่อไปมันง่ายดี โอ้โห อันแรกโอ้ครับคบไฟครับคบไฟครับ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 คบไฟ Give me please thank you เย่เออ เดี๋ยวเราต้องลงไปทำเหมือง งั้นเดี๋ยวเราลงไปทำเหมืองในวิดีโอต่อไป เพราะว่าวิดีโอนี้จบจะจบแล้ว เอ เค เอ จบแล้ว ถ้าเกิด enjoy วิดีโอนี้กดปุ่มไลค์ กดปุ่ม subscribe แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป bye bye ถ้าถ้าเราทำอย่างเงี้ย ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเฮ้อ leave <laughs> Oh my god วันนี้ได้ทำ progress เออวันนี้ทำ progress เยอะอยู่ ไม่ได้เยอะมาก แค่ แค่เป็นเหมือน world แรก